ได้ยินแต่เสียงสร้างคุยกันพี่น้องกราบสบายดีเบิดสุผู้สุคน สบายดีตอนสวยพี่น้องตอนนี้ก็สิบ สิบโมงกว่าแล้วพี่น้องแดดออกแล้วทุกคนอันนี้บ้านสาววันกำลังเป็นรูปเป็นร่าง กำลังงามนะพี่น้องเป็นหยังคือมาดูแท้มื้อนี้มาเอามาข้าวโพดเด้อมื้อวานนี้ อัน มื้อวานนี้มาอัน ถามอำมาลาเรื่องดินเนาะ สรุปอำมาลาก็ยังบ่ทันได้ถมได้เอ่ยเนาะ ก็เลยว่ามื้อนี้มาเอามาข้าวโพดนำสาววันนะฮะทุกคนพอดี มีหลวงพี่มดซื้อให้เนาะพี่น้องก็เลยมาเอาแล้วก็สิไปส่ง เขาเจ้าแน่เนาะพี่น้อง ก็ถือว่าไวเติบเนาะพี่น้องเป็นรูปเป็นร่างแล้วเฮือนสาววันก็ได้ ยกโครงมุงหลังคาก่อน เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าเออมันก็อยากอยากเตี้ยเกินไปอยู่เนาะพี่น้อง คือความหมายว่า อันเสามันบ่สูงหั้นเดะ แม่นเด้เพิ่นก็ต่อเหล็กให้อยู่เนาะพี่น้อง เพิ่นต่อเหล็กอันขึ้นไปให้อีกนิดนึงประมาณซาวเซน เนาะอืม เจ้าของเพิ่นผู้เพิ่นดีใจมานั่งส้มอยู่พี่น้องเอ้ย ดีได้ได้
นั่งสร้างประเด็นเงินพี่น้อง
<laughs> มันคือความสุข <laughs> นั่งเบิ่งเฮือนเจ้าของเนาะพี่น้องอ้าวอดเอาอดเอาจักหน่อยก็แล้วดอก
แม่น โดย
จักหน่อยอัน จักหน่อยอันหลังคาแล้วนี่ก็ ติด
มันสี่ห้ามื้อผู้จักผู้สิแหละผู้สิเทเพดานใช่ไหม
ตีเพดานพร้อมบ่
อืมเทเพดานรอบนอกเลย
โอ้
แล้วก็ ใส่สองเสาอยู่ได้ข้างหน้า
อืมอืมอืม โอ้ ยังอีกสองเสา
อืม
ปะโธ่ ไม่ใช่เล็กๆนะเนี่ย ยังสิออกมานี่พี่น้อง มุงลงมานี่อีก สองเสา อ้าโธ่ คัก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 ใหญ่คักอะลีพี่น้องมักอยู่ อันห้องสี่เมตรคูณสี่เมตรเนี่ย หลังไม่ใหญ่ใช่ไหมวัน
ยืมเงินได้เด้อ
<laughs> ไป มาหาหมอก็โคตรตอนแดด <laughs> ว่าว่าสิมาแต่เช้าผัดอันอาเคลื่อนผัดโทรมาแบบมาเอาหน่อไม้ทอดมันยาวเบิดแล้วแล้วก็เลยเอาหน่อไม้
ยังทำไปเก็บอยู่ใช่ไหม
หน่อไม้นะ สิกินอยู่ไสเฮ้ยบ่มีบ่อนกินก็จะมาไว้หมก
อ๋อ
เท่านั้นแหละ
หลายบ่
นี่ในหลังเธอนะ
สองโลหก
โซโลหก
แม่ เขาจะลงมา จะลงมาไปอีกหน่อย
ไป
ว้าว เดี๋ยวเราพ่อมาแกงไก่เนี่ยพ่อ
นู้นแล้วนางเบิ่งสางอยู่
สองโลหกค่ะ
แล้วนางเบิ่งเฮือน
ป้า
แล้วนั่งยิ้มเปื่อยๆอยู่พูนเธอบ่เห็นเหรอ
อยู่
เนี่ยพอดีอวบๆเลยเนาะ
อืม กำลังพอดีแกง
ไม่ถึงนางเบิ่งแล้วพ่อใหญ่
เกียงซุ้ม
อัน มันสิได้หลายส่ำใดเฮ้ย มันสิได้หลายส่ำใดสี่ร้อยซาว
อยากเลิกเลยเนาะ
ตีเพดานนอกบ่แม่นบ่
อืมตี
ต้องเจ้าบริตีบ่
เอ้าบ่ทันตี
เอง
เรียบนอกคันใด
อืม
เองเงินบ่หลาย <laughs> เองก็เลยบ่ได้ตี
เอากระสอบตัวขึ้นมาทั้งนั้นเลย
เองสิท่าตีพร้อมกัน ตีพร้อมทีเดียวเลย
อันนี้มันยัน
ทั้งนอกทั้งใน
ยันยากลุงบัดเราสิขึ้นบัดแล้ว
ฮะ
เราเห็น
อืม
เราเห็นกำลังมันยากเราเราขึ้นยาก
อ๋อ
แม่นอีหลีล่ะ
มันบ่ถึงมันชูงเลย
แม่น
มันสิเฮ็ดยากอันนี้เขาเข้าได้คือเขาขึ้นเก่งเลยให้เขาขึ้นไว้เฮ็ดให้แล้ว
อันนี้เฮ็ดไปเลย
เออ บ่เฮาบัด มันเงินเหรอเนาะตีทั้งนอกแน่ผัดคือใจหนึ่งผัดยันนกกระจาบเขานั่นเด้เฮ้ย
เอาตัวแผ่นเรียบหรือแผ่นหูแบบนั้น
ก็หาแล้วกันเราก็จับ
มันเป็นอันนะมันเป็นหูน้อยๆมันเข้าบ่ได้ดอกมันคือสิเข้าได้
เออเฮาที่เฮาก็จะได้แบบนั้นน่ะเต็มหม้อเพิ่น
มันสิมีแตะนางในอัดร่องอันแขบอันปลาลม
ฮะ
ไม่ใช่
ทางในเธอเธอเด้ซะเธอก็ปิดบ่
อ๋อมันสิเข้าจากข้างในแล้วมันสิไปอยู่ในหันนะ
อ้าวทางในเธอบ่ทันได้ตี เธอก็
มันก็เห็นแล้วเผื่อเสียนั้น
อ้าว
เอาอีกแล้วบัดนี้
<laughs> เอาอีกแล้วบัดนี้
เอาอีกแล้ว
โอ้ยเฮ็ดโลดนะเดี๋ยวเธอก็แล้วดอกบ่เฮิงดอกเออ
โอ้ยเจ้าจะเก็ดตีซำใดนกกระจาบเข้าได้คือเก่า มันประโยชน์นำนกกระจาบ
ห่วง
เฮาไว้ในไสนี่ไว้ในเตียงได้ยุ่งว่าบ่มากินติบ่
นั่น บ่แต่ว่าอัน
บ่บ่มาดอก
แต่ว่าเฮาเอาเอาอันนี้เอาโยกเอาหยังนี่
จะอยากมานำเป็นยังได้
ไปหาเอามักสลีนำแม่รุ่นเนาะมื้อนี้ พอดีทั้งครูบาทั้งไทยเพิ่นซื้อ ให้ ก็เลยพากันมาหาฮักเอามื้อนี้ นี่มักสลีงามเด้
ยัง โอ้ยจะพอนับจะเปื้อนบาดมัน ที่เพิ่นสิได้ย่างลาย
อะไร
อืม
น้ำมันในหัวนี่แหละเฮ้ย
ทำไมปล่อยน้ำลง ท่อน้ำแตก
เขาก็ได้ไม่เขาไปได้แบบ
นั่น
บ่มันก็ได้อยู่ทางพุ่นน่ะมันเข้าแต่ในนี่นี่
อ๋อมันได้จะได้นี้ หัวจะได้นี้
เข้าไปแล้วเด้อบ่
เออมันก็ดีแล้วนะคือกองเฮาได้อเฮ้ย
ไว้แล้วน้ำหลายแล้วปล่อยเข้าโลด
เนาะ
เอาแล้วเฮาบ่ได้แนวปีนี้เฮาสิมาเอานำเรานี่แหละ
ของเราพันนี้ขาว
ข้าวก็เอา
แดง
แดงบอก
แม่บ่ได้เอาขาวได้เพราะอีแม่เราก็บ่ได้เอาแนวขาว
แนวแดงคือของเฮาหั้นแหล้ว สี่คอบ่
ไปเอาทำใดล่ะสี่ร้อยเช้าน่ะ ห่วย
หักโลดเด้อบ่
พักก็ร้อยหนึ่งแล้วเด้ หาพักอร่อยเนอะสิฮักเองก็เรียนนี่คือฮักไข่
หักโลด
ฉันฮักพอกับสิฮักนี่นะ
นี่เด็ดแบบพอดีได้
มันลม
มันลม
ไปเลยค่ะเข้าไป ค่ะเราจะทางใน
คือหักได้หมดเลยแล้วใช่ไหม
บ่เจ้าก็เลือกเอาตัวมันยุบมัน
เออมัน
อ๋อเขาเลือกบ่เป็น
สมมติว่ามอยมันอันนั้นนะก็เบิ่งเด้อเลือกอัน
อืม
มันยุบ
ป่ายมันก็สิอันนั้นอยู่ดอก
นึกว่าเขาสิเป็นผู้ถ่ายคลิปดอก <laughs> เขาเป็นเป็นผู้ฮักบ่ได้ดอก
สมมุติแบบนี้นะเฮาเราคิดว่ามันอยากเออแบบนั้นโอเคข่อยนะว่า
อืม
อันนี้นี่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 นะ
อืม อ๋อนั่นเอาอันนี้ได้
คือได้แหละ
จ้า
นี่ไง
แม่นอยู่ที่ว่าอ่อนโพดนะดอกอันที่เขียวๆแน่นะ
จ้า
อันนี้นะตัวนี้สิ
เออ
เออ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 หมดคัน
โอ้โอ้ไอ้ไม่ไงมันล้มมันล้ม
หนังเขียวมันหมด
ปูน มันคือมันนอนอยู่นี่
ป้ามาข้าวโพดพี่น้องมาหม่นป้ามาข้าวโพดเด้อพี่น้องเอ๋ย
โอ้มันยังอ่อน
เพราะว่ามันบ่ทันได้แก้คักเนาะ เนี่ยชุบนี่นะยังอันน่ะอยู่ มันต้องแบบมันกาบสีเหลืองๆจังหน่อยคือวันว่านะเมื่อวานนี่ ต่อตัวจี้นะโอเคเลยวัน
ผู้ได้กินเขาไปต้มนะ
บ่พอดีกินข้าวต้มกินเมื่อคืนนี่ อันนี้ก็ได้มั้งเธอนี่ เลือกเอาเลย เออหมดคันกัด
อยากเพราะว่าร้านแม่ว่ามาต้มใส่น้ำตาลบ่ไปว่าบ่แล้วเขาต้มเอง
เออ ข้าวข้าวโพดอันมันมันมันบ่ซอดกันบ่อันนี้นะ
บ่ชอบ
จักแล้วหัวไปใกล้กันบ่ได้เบิ่งเฮาชาติตกกินมาแล้วก็บ่มี
เออ โอ้ยหักเบิดแล้วตัวนี้ อ่ะ
พันธุ์ใหม่แหละเนาะมันบ่คือพันธุ์โบราณ
อืม
บ่มีโอกาสได้ยิงดอกมันคาบเปลือกมัน ที่จริงถ้าโอ้ย
<laughs>
กลับมาลมแน่แหละลมมันพัดเกสรไปทางผู้เบิดมันเลยบ่ได้ยิง
นะ เนาะ
มันบ่ได้ไปทางนั้น ไปทางข้าง
ลมแห้งแห้ง พี่พี่
ต้นมันก็ขายด้วยจ้าต้นละบาท
ได้ดิ ไปแม่เบิ่งนำ
ไว้ให้งัวเจ้าของ
<laughs> แล้วทำไมตัดไว้ให้มันเหี่ยวอยู่ตรงนั้นน่ะ
เอาตัดเมื่อวานนี่แหละให้กินบ่เบิด
โอ้ยคือบอกเขาห่มไว้เธอมันเหี่ยวเบิดเสียดายดี เสียดายให้งวดออกว่า
อืมแม่ก็หายเบิดแล้ว
มันเหี่ยวหมดแล้วนะ
กินเหี่ยวมันก็กิน เพราะมันก็ไข่กว่าหญ้าแห้งอยู่ดิ
จับดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมัวจังเลย
อื้อหือ
มันบังหน้าซี่เออหนึ่งสองสามโอเค
ไม่อยากให้เห็นเลยหน้ายังไม่อาบน้ำเลยนะเนี่ย
โอ้ยตื่นมาก็สวยเลย
ตื่นสวยเหรอ <laughs> อันนี้จ้ะ
<laughs> มาเด้อทุกคนมาหามาหม่นป้ามาข้าวโพดน้ำกัน
อ่ะเลือกฮักก็เลย
บ่เด้อมันขายบ่ม่วนนำดอก
เอามันนั่นว่าอยากมาหักเองเนาะพี่น้อง
เอาเราไปชุดละ ตัวนี้เอาบอนี่ มอยมันคือกุดค่ะ
จักแล้วฮะ
มันได้ละมั้งแหวกแหวกเบิ่งก็ได้ดอก
อืมมันเหลือง
อืม เสียเสียดายเพิ่นปลูกน้อยเนาะพี่น้อง ปลูกให้เดียวบ่
ยังอีกให้หนึ่งได้ถูกเขากำรุ่น
พอดีอยู่ได้เนาะนี่
เออได้อยู่
หนึ่ง
อันไหนก็
ให้ถูกยังอีกรุ่นทองเขากำเนี่ย
ยังอีกรุ่นสองอันนี้รุ่นหนึ่ง
จ้า
แหม
ใช่เด้เนาะ
เท่ากัน
เงินบ่แล้วบัดนี้สิแล้วบัดใด
สาธุ
<laughs>
เออ มันแล้วปีนี้
เอฟซี แฮงก็ว่ามีแต่คนรวยๆสาวหลอยก็รวยสาววันก็รวยอำมาลาก็รวยบ่าวเอื้อก็รวยเพิ่นว่า
โอเคเนาะตรงนี้
แม่นได้
มีแต่คนบ้านหลังใหญ่ๆ
สมโพธิแล้วตอนนี้ยังอยู่เทียงนาอยู่
มันเหลื่อมๆจังเนาะ
<sighs> อืม
จ้าบ่รวยดอกพี่น้องเนาะ
พออยู่พอกิน
อัน
เฮ็ดไปนี่ล่ะ
มันก็บ่ถึงขนาดว่ารวยพี่น้องแบบว่า
นี่เอาบ่
เฮาก็พอ
ยังอ่อน บ่สิได้
เว้าง่ายๆเนาะเฮ้ยเงินเดือนออกมาเดือนนี้ก็เฮ็ดไปค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆหั้นเด้พี่น้อง
สิได้ลูกค้า โอ้เขาเก็บเงินมาปีหนึ่งเออ
อืม ยังเก็บเงินบ่อยู่
มาเฮ็ดบ้าน ได้อยู่ได้เนาะนี่พอดีนะพอดีหวานๆอ่ะ
อ่อน
พอบ่อ่อนบ่
อีกจักสองสามมื้อ
ยังเอาอยู่
โอเคค่ะ
ฮุบไว้ก่อน
โอ้ยบีบมันแข็งแล้วเอาโลด
เอาหรือบ่เอานี่
เอาโลด
อืม
เม็ดมันแข็งแล้ว
แนวใด
เด้นะแกเบิ่งเนาะมาให้
อืม
พอเฮาหากันแล้วล่ะเด้เดี๋ยวนั้นทุกคนมันจะเป็นแบบนี้นะ
เออได้ได้ ได
อ่าพอ้ดีสำนั้นนั่น
เนาะ นี่เด้อลูกค้า
อืมอืม สวยงามเด้อหลวงพี่
<laughs>
<laughs> จักสิให้พรจั่งใดเนาะเออให้พรหลวงพี่บัดนี้
ว้าว มีแต่หลวงพี่และให้พรค่ะน้อย
<laughs>
โยมให้หลงให้
จั่งใดก็ขอบคุณหลวงพี่หลายๆที่อุดหนุนหมากข้าวโพดสาวหวานเด้
ขอบคุณค่ะ
อให้ในทีมเนี่ย ในทีมนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวหันบ่เอื้อก็สิไปหาเลาะแจกอยู่
ไป
เออ ให้ชาวบ้านเพิ่นอาบน้ำแต่งตัวก่อนสวยๆเดี๋ยวบ่เอื้อสิไปหาเลาะส่งอะไรยังไง ค่อยกลับมาวันนี้ขายปิ้งยุ
ขายกำลังสิขึ้น
ค่ะ อ๋อ ขายแลปิ้งไว้ๆนี่เด้อสิมาแวะกินข้าวอยู่อยู่ฮ้าน
จ้ะจ้ะตอนนี้ทันได้เปิด
<laughs>
โอ้ยเหี่ยวจนเบิดเนาะตอนนี้ยังทันได้เปิดอยู่เออมื้อนี้มีปลาหมึก
เฮาบ่
เนี่ยก็คือ
เด้อลูกค้า
เพ้อมันมันบ่ได้กินข้าวมื้อนี้มันจ้องสิมากินปลาหมึกเจ้านั่นแหล้ว
มันคูมันได้อยู่บ่เหยียบเมื่อคืนนี่จนเดึก
เออ สิมากินปลาหมึกอยู่ฮ้านสาววันพี่น้องเพราะว่าเพื่อเฮาฮักแล้วเพื่อเฮาอัน
สามสิบสองร้อยแล้วนะ สองร้อยก็สามสิบ
ขึ้นไปส่งกลับลงมาก็
ด้วยนะ
ห่วยบ่แม่นสิเพลแล้วบ่วัน
สามสิบ สามสิบเอ็ด
นับเบิ่งดูเฮ้ย
นับใส่กันก่อนก่อนนะบิแล้ว
ก็ม่วนไปอีกแบบได้พี่น้องฮักมาข้าวโพดนะก็ปั้วปั้วปั้ว โอ้ ซ้ำสิหา ทำไมบ่าวเอื้อไม่ปลูกสิว่าเอาอีกแล้วเด้เนาะ เอฟ ซี เอ้ย อันอยากปลูกอยู่บ่มีน้ำหลาย อืม คันมีน้ำหลายคือของสวรรค์นี่ก็สิโอเคอยู่พี่น้องคือความหมายว่าปล่อยเขาเลยจั่งใดมันก็เฮ็ดให้
โอ้ยสเจ็ดพอดีเลย
ตัวนี้จะได้ก็มึงนับ
หมากข้าวโพด
สามเอ็ด
สามสองสามสามสี่สามห้า
ตึง เนาะเพราะว่าหมากข้าวโพดนี่ก็มักน้ำเด้อพี่น้อง
สิบสามสิบแปด
ต้นนี้เท่าไหร่ก็เท่าเจ็ด
หมากข้าวโพดก็มักน้ำเด้อเฮา
เอาเออ
เฮาน้ำบ่หลาย ก็เลยบ่ปลูกซะพี่น้อง อีกอย่างหนึ่ง
มันหมักน้ำดีแหละคั่วยากน้ำอู้สิเจ้าเมื่อยเด้อ แบบ
โอ้ย
แม่น
ว่ามันมันนอนมันหมักกิน
สูบได้เออ เดี๋ยวเอามันหงายเดี๋ยวปลูกข้าวโพดนี่
เฮาสิไปแวะเบิ่งของอันอีแม่เสี่ยว หมากข้าวโพดลาวให้หนึ่งงามงามวัน
นี่ใส่
ไม่เกี่ยวใส่
อยู่นาดูเด้
ใครวะ
อัน รู้จักอันนั้นอยู่เขาเห็นอบนี่นะ นี่นะที่มาเล่นน้ำเทียงเจแหละนี่ บ่จัก โอเคบ่จักแล้วก็ทำนั้น <laughs> อธิบายบ่ถูก
อือนั่นเลยค่ะไม่ค่อยรู้จักใครกับข้า
เสี่ยวพ่อเสี่ยวแม่
อ๋อ
เขาให้เอิ้นแม่ เขาให้เอิ้นพ่อ
เข้าใหญ่หรอบอก
อันพ่อเสี่ยวแม่เสี่ยวนะ ห้วยเฒ่าแล้วตายแล้วพ่อนั้น <laughs>
เฮ้ย
ยังแต่แม่
ข่อยว่าเข้าใหญ่เลย
แล้วก็ป่วยเด้อเฮ้ยแล้วไปหาหมงหาหมออยู่ก็เลยว่าอันจะไปแวะจักหน่อย แล้วก็จังสิลงมา
ตรวจสีแร่หน่อยสีอันนี้กำลังจะหมดแล้วนะ
เอามาชิมหน่อยเหอะสีแร่น่ะ
อ่อนจ้ะ
เมื่อวานนี้เรายังไม่ได้ชิมเลยจักหมาก
อีหยัง
สีแร่
โอ้เราอยากได้ประมาณสีเลค่อยว่ามันติดมือสีเลเนี่ย
เออขนาดเข้าไปหนึ่ง
ไม่เราย่างไง
อืมคันปิ่งเลยอุ้ยนี่
เอ
อุ้ยงามเด้
อ
อยากบอกว่าอุ้ย เอาออกเลยเหรอเนาะให้ชุมเจ้าเอาเนาะ
อืม
งามอยู่เลย
นี่เด้อเดี๋ยวสิอันนี้
ฉันจะเอาไปชิม
ทุกคนสีมันสวยมาก
สีมันงามเนาะ
สีสีม่วง
นี่ไงมันถี่เพราะว่าเราจัดฟันนี้เราปลูกอ๋ออันนี้
<laughs>
อ๋อ
อันนี้พ่อปลูกนะอันนี้เราปลูกสีนี่
อย่าไปยิงแควปลูกเด้อบอก
เอาเหรอ <laughs>
<laughs> คอยบริว่ากันเลยได้กับอีเมลนะคอยยามันเขียวห่าง
ปลูกคนละเจ๋บ่ต้องเว้า
อืม เฮ็ดจั่งใดจะเฮ้ยนางตะหมอบตอบค้าบ่อันปลูกมะข้าวโพดนะ
บอกเลย <laughs> บอก
<laughs>
เขาบอกว่าคันเปลือกมันหนาน่ะ
ใส่ใส่เสื้อหนาบ่ได้
อืมใส่เสื้อผ้าหนานะว่าอันนี้มันสีหนา
ใส่ใช้เดียวที่ใส่เฮ้ย
โอ้ย
ใส่สองชั้นเอา
<laughs>
เอาเลยค่ะถือเอาเอามือปิ้งนะคะ
สวยงามเนาะ
อืมมันอันนั้นเด้ออันนี้พอเขาเอามาใส่น้ำเด้อ
เฮ้ยหายมาอีกเด้อเฮ้ยจังหมาก
ข้าบึกกับบึก
สี่ร้อยเก้า
มันจะได้หกสิบพักไหน
แน่
หกสิบแล้วนะกระสอบนี่กระต่าย
อืม
ก็บ่เป็นยาวขึ้นไปขายอยู่ห้า
บ่หานับรวมแล้วบ่แม่นบ่
หกสิบสี่ฮะ
นับรวมเบิดแล้วได้
งามคือผู้ปลูก
ปีหน้าจะเอาแต่พันเนี่ย
เอาอีกแล้วบอบอบอเอาหลายพัน
บ่สิเปลี่ยนพัน
เอาหลายพัน เอาเรื่องน้ำในให้หนึ่ง
อันเรื่องก็เอาให้หนึ่งก็เอาเฮ็ดรุ่นสอง
เฮ็ดสองลุ้นสามลุ้น
เรื่องต้องเอารุ่นแรกมันงาน
เรื่อง
แม่น
เออนี่หมอนี่บ่งานไปได้เด้นี่นี่
แม่น แม่น เอาเรื่องก็เอา
พร้อมกันกับหมอนี่
บ่สลิอันนี้มันสองเดือนปลายบ่แม่นบ่
เรื่องให้หนึ่ง เอา เอาอันนี้
สองเดือนเดือนที่สามแล้วเก็บ
อืม
เอาอันนี้
มันอายุมันเจ็ดสิบมื้อประมาณ
เอาอันนี้ย่างละเครื่องให้กันนะ
หมอน่ะเดือนที่สี่ผู้ใดอันสีเหลืองนะ
เพราะว่า อันตัวธรรมดาหกสิบห้ามื้อหรือเจ็ดสิบเจ็ดสิบมื้อประมาณนี้นะครับ
อืม
เพิ่นผู้นั้นเก้าสิบมื้อพุ่นหรือร้อย
ปีหน้าเอาอย่างละให้รถแม่รุ่น
ข่อยว่าปลูกอันที่ม่วงเดี๋ยวมันบ่ค่อยคือหมู่มันสิขายง่ายสีเหลืองนะมันคนขายหลาย
มันน่าจะดีไปขายนะถ้าการเร่งแค่แต่ที่ดำนี่
เหรอ
ไปเด็ดเลย
โอ้
วันจะลงหอดใส่ขนาด
โอ้ยบ่ทั่วบ้านแหละ
เอาเมื่อหน่อยเดียวนะบ่ทันได้เลาะ
ไหนไปดูซิไอ้
ปั๊บปั๊บ
ดอกไม้เธอน่ะ โตหรือยัง
เด็ดหัก
อ่าตัวนี้
ลงมาทางนั้นเลยเจ้า
มีอะไรบ้างที่ขายได้ตอนนี้มีแต่มะข้าวโพดบ่
ดอกค่ะ
อ๋อ
กำลังดอก
ไปเบิ่งดอกไม้เพิ่นก่อนพี่น้องจังสิพาขึ้นไปทำถุงนู่นนี่นั่นอะไรยังไง
เดี๋ยวมันจะจ่อดอกคือมันจะจ่อ
เด็ดถิ่มมาด้วยเหมือนมันโต บ่ได้บ่ได้อยู่ชวนมันมีแต่อีแม่ฮดให้
อู้ผักอันนี้สวยจังเลย
เดี๋ยวมันเผาน้อยเดี๋ยวนี้
ช่อนตายไปแล้วเรียบ
โอ้ยเด็ดเลยเด็ดเลย
อันนี้นะ
เด็ด
มันจ่อเลย
อุ้ยจ้อนั่นแหละเด็ดเด็ดเลย
เบิ่งแน่แมงอันเห็ดก็ข่อยเห็นบ่นี่ของเจ้ามีอยู่
เออก็เบิดสวนกันย้อนแม่งอันนี้แหละของข่อยนั้น
เด็ดโลดมันจังเตกเป็นฝุ่ม
มันสิแตกเป็นพุ่มบัดนี้นะ
เด็ดตอนแดดๆนี่ก็บ่เป็นหยัง
สิเป็นหยัง
จ่อดอก
อุ้ยอุ้ยคือมันเหยียบดอกไม้เพิ่น
จ่อดอกแล้วแล้ว
โจก็เด็ดหล่น
จ้อกระเด็ดเพราะว่าเขาจะให้มันแตกออกสง่าเด้ ให้มันแตกกิ่งแตกง่าถ้าสมมุติว่า อันเฮาปลาให้มันอันออกดอกนี่มันมันมันสิดอกแดงอันดอกใหญ่เฮ้ย ดอกใหญ่ดอกเดียวก็เด้เด้
แต่ว่าเขา
คันสมมุติว่าเฮา
อย่างหนึ่งคือเขาตัดสายพันธุ์เนาะ
เออ คันสมมุติว่าเฮาเด็ดยอดปุ๊บนี่มันสิออกในต้นเดียวเนาะออกพร้อมกัน มันสิงาม
บาดนี้พวกนี้เลยสิออกก่อน
พวกไหน
พวกข้างๆสิออกก่อนตัวเทิง
ตัวเทิงน่ะบ่ออกแล้ว
บ่เฮาเด็ดนี่ความหมาย
อืมก็เฮาเด็ดออกอันนี้มันก็สิบ่ออกแล้ว ตัวยอดกลางมันนั่นมีแต่ มันสิออกดอกสะงะพร้อมกันทีเดียวเลย สมมุติว่า ต้นหนึ่งมีจักยอดมีสิบยอดก็ออกสิบดอก
มันล่างแล้วของเจ้ายาวเพียงเขา
ไม่ไม่ไม่เท่านี้แหละ
เอา
เธอก็ใส่ปุ๋ยเหล่งสิ
ใช่แล้วนี่ถ้าก็ใส่มื้อวานนี่คืน
อืมมันกำลังงามเพิ่นเนาะ โอ้ยอันนี้นะคักดิ ของเฮาคืออยากเน่าวะ มันเป็นเยี่ยงลายมันฮ้อนแดดบ่ อืม พี่ตัวมันคักนั้น
ตัวนี้ยังบ่แก่ถ้าตัวนั้นนะตัวนี้ปลูกน้ำลังเด้
แม่นบ่
โอ้ยขึ้นมาเจ็บน้ำเบิด
โอ้ยแล้วทำไมแตกแล้วนี่
อันนี้เบิดตัวในมันนะ
โอ้ย ที่คันปลูกห้างนั่นมากใหญ่อีหลีเนาะ
โอ้ยเออใช่บ่
ป้า
หันมันที่โพด
มันขายผักละสิบ
คัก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 
ช่องแถวนะจนบ่อันนั้นจนบ่มีหมากนะหันมันที่
เนาะ หมากใหญ่คักอีหลีพี่น้อง อื
ทางพอแพงพอเดินเราปลูกห่างนะทางเราสิผัก
ม แม่นบ่
มันสิผักใหญ่เออ
ในไสอันให้นี่นะของเจ้าบ่
ผู้ทางขอนมันสิแค้นทางผู้
แคมทางให้นี่ของไผ
ทางอีลอย
เออตัวผู้ได้ซะ
ทางพอแพงเบิดแถวนะ
ป๊าดโตทำเพิ่นสิเอาเงินเด้อ ขายดิบขายดีไม่ได้เซาตีนเซามือ
คอดำ
ป้าป้าป้าคืนเฮ้ยฮ้อน
ปลาสนิท
ป้าก็อยากดูอยู่ แต่มันก็ร้อนแดดนะ
ซื้อแม่มาทำอาหารอยู่นี่
น้ำเขาคือบ่ได้ปลามาปล่อย คืนเดนะบูวีบูวีเอาใหญ่ไวเลยเนาะ
ใหญ่สิ
เอาใหญ่แล้วคือคนนี้
น้ำซามันมาแต่ซาลุงเรือแล้วมันขุ่นแล้วซุมเฮาบ่ได้ทันเอาน้ำลงได้นี่นะ
เออ
เบิ่งในของร้านน่ะเต็มปลอจะแนมไปติ
เออ เองจักได้เองก็ยังบ่มีอัน
อ่ะบ่ขึ้นมาติลูก
ปัญญา บ่คืนมันแดด
ขึ้นอยู่ย่านคนอยู่
เอาอันนี้มาใส่ไปแล้วก็สิได้หาออก
แม่น
เท่ไว้เท่าไหร่ขาก็ฟิตอันนี้นะ
ก็คิดว่าสิทยอยเอาขึ้นเรื่อยๆอยู่แบบว่าแต่อยากให้อันผักบงผักหยังติดก่อน
มันเป็นผม
อืม
ว่าสิเอาผักบงลงมาใส่อีก
เห็นแต่ตอนเพิ่นปล่อยพี่น้อง
มาเพิ่งเบิ่งยามแดดกับชั้นนี้แล้วป้าป้าฮึ่นฮึ่น
ไปไปคืนเฮ้ยมันฮ้อนแดด แดดร้อนเหลือเกิน โอ้ยอันนี้จะมาคูณตัวรวยแท้อันนี้นะ
เขาชอบปล่อยน้ำทุ่งข้าวโพดดิ
อ๋อ
แล้วมันลงผีเบิดปล่อยลงผีเบิด
เออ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 
น้ำอยู่สาเต็มเลย
จะอ่อนเพิ่นได้เนาะ ปลูกอิหยังก็ได้ขายอยู่ในตลาด
ขายที่จะ
เฮ้ยจะเสียเวลาได้มาขายตื่นมากะสวยเลย โลกไว้ตั้งแต่กลางคืนบ่
อืมยามมื้อแลงน่ะโลกก็ได้มันสิเป็นหยังเฮาแช่น้ำไว้
โอ้โห
เป็นพวกผักยามกลางคืนมันก็บ่ได้เหี่ยวได้
อืม อืม
เก็บอันนี้ขึ้นไปใส่ในลูกชิ้น
พอน้ำข้นนี่แหละ
มีอยู่ผักอันนี้เก็บเอาไหม
เธอจะไปใส่อะไร
ไปใส่หนึ่งลูกชิ้น
อ๋อ มีอยู่อันนี้ก็ปลูกไว้อยู่ พอได้กินอยู่ อ่าบ่งามส่ำของเธอ
แบบแม่เราไปขายเลย
โอ้
เราแบบเราเดทไปขาย
อืม
มัดละห้าบาทนั่นแบบ
เออนี่ผักขมอันนี้นะ
เก็บเอาไหม
ไม่ พี่น้องเคยกินบ่ผักขมอันนี้ผักขมบ้านๆเขาเอิ้นผักขมใหญ่เนาะ เอาไปอ้อมใส่นู่นนี่นั่น แต่ว่า ให้เราไปเก็บไปขายที่ตลาด
มันออกดอกแล้วเอาไปเอาเลย
บอกแล้วตอนตอนมันยังน้อยเด้
มันเกิดตามให้หน้ามาคือดินนี่เด้นี่
ตัดหมดแล้ว อันนี้ของเธอหรือของใคร
เขาเลื่อยก็บอก
ตัวดอกนี่นะ
ห้องเขาเขาว่าไหน
เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกี่ต้มกี่ต้ม
เขาเป่งน้ำแบบอันนี้
แล้วสรุปอันนี้ของบะหมี่นะเป็นหมากให้เบิ่งอยู่
เอ๊ะ นี่เด้
บ่นิสัย
ถั่วลันเตา มันแก่ผลแล้วจ้ะ
เออ
มันก็ขึ้นมาซ้ำแล้วเขาจะก็เก็บไปขายแท่นพัดเสียบเลยคนน่ะมากิน
เองนะได้แต่เม็ดมันทางเองยังบ่มีปัญญาปลูก
ตะกี้ข่อยยังคิดว่าแบบบ้านเฮามันปลูกบ่ได้ข่อยคิดว่าแบบ
อืม
บัดขึ้นเมืองสวรรค์และทางแคมป์คลองเขาไม่แต่ปลูกอันนี้เลยเต็ม
ถั่วลันเตานี่ เนาะ ค่ะ
เลยงาม
ผู้ใดดูกะ บ่อึดของอยู่ของกินจ้าพี่น้อง เหลือกินเหลือขายกะเอ้ยเหลือเหลือกินก็คือขาย เนาะ เออตามนั้น
ก็มาสิ
โอ้ นี่ทุกคน กลับในกระตาดีด้วยเอ้ากระตาส้มเนี่ย
บ่แล้วแยกมาแล้วตัวนี้
ไปทุกคนคลิปนี้เสียมและพาจากในการห้ามมาข้าวโพดไว้สำนีก่อนละกันเนาะพี่น้องเนาะจะคอยติดตามคลิปหน้าเด้อทุกคน
สบายดีเด้อ
มาสวยนิดนึ
สบายดีจ้า
ง
ไม่นิดแล้ว
เกือบเที่ยง
มาเพลนว่าสิอย่าว่ามาสวย
จนเศร้าโลด
<laughs>
เอา